MUSIC TREND ดี
เย้
อยู่กับพวกเราสองคนกันต่อนะครับตนแต่และก็เอิร์ธครับกับช่วงนี้ครับ MUSIC TREND ดีครับที่เราจะมาอัปเดตทุกเทรนด์ที่กำลังมาในโลกดนตรีให้ทุกคนได้รู้กันก่อนใครครับ
ครับ อืมสำหรับวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะพูดคุยกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ็ม วี
ใช่ครับ
อืมซึ่งเอ็ม วี เนี่ยคืออยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่ชอบดูมากเพราะว่าแบบสมมติว่าเราชอบเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยการดู
ครับ
เอ็ม วี มันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคนที่เขาแต่งเพลงนี้เขารู้สึกยังไงกับเพลงนี้เขาถึงอยากจะทำ
ครับ
เอ็ม วี แบบนี้ออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ชอบดูอ่าแต่ตอนนี้เนี่ยมันมี
ใช่ครับ
เอ็ม วี แบบใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น
ใช่ครับที่ถือว่าเป็นเทรนด์ในโลกดนตรีในขณะนี้เลยนะครับนั่นก็คือการทำ
อืม
เอ็ม วี ออกมาให้ดึงดูดความสนใจของเหล่าบรรดาคนที่ชอบเสพของการฟังเพลงนั่นเองครับ
อ่าวันนี้เราจะพูดถึงวง Coldplay นะคะเป็นวง
ใช่ครับ
Britpop ที่บอกว่าตอนนี้เพิ่งออกอัลบั้มใหม่มาแล้วก็เป็นอัลบั้มที่แบบเราชอบมากชอบฟังสนุกดี
ใช่ครับ โดยส่วนตัวเนี่ยพี่มีโอกาสเข้าไปดูแล้วนะครับว่าเพลงนี้เนี่ยนะครับมันว่าด้วยเรื่องของการนักเดินทางที่ออกไปตามหาความรักชื่อเพลงว่า
เศร้าๆหน่อย
Ink นั่นเองนะครับคุณสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับว่า
อืม
เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยมันแตกต่างจากตัวที่เราเคยเห็นยังไงบ้างแต่ถ้าในยูทูบนี่ก็คือจะเป็นเพลงเต็มๆปกติทั่วๆไป
อืมแต่คือถ้าเข้าไปในแบบว่าเว็บไซต์ของ Coldplay เลยเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะเป็น
ใช่ครับ
เอ็ม วี แบบ interactive คือเหมือนว่าเราเป็นตัวละครหนึ่งเลยอะใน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 เพลงนี้อะไรเงี้ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเดินทางไปในทางเส้นไหนซึ่งเขาบอกว่ามี
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับนี่นี่ดูนะครับ
อ่าเส้นทางให้เลือกถึงสามร้อยฉากเลยทีเดียว
คือปกติ เอ็ม วี เราก็จะเห็นเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของตัวละครทั้งพระเอกนางเอกแต่ว่านี่ครับทุกคนครับจะเป็นเหมือนกับว่าเกมแอนิเมชัน
อืม คือเหมือนเราได้เป็นแบบตัวเอกในเรื่องเลยอย่างงี้เนาะเพราะเราได้เลือก
ใช่ และที่สำคัญเนี่ยตอนจบของแต่ละคนคือไม่เหมือนกันครับคุณเป็นนักเดินทางที่อยากจะเดินทางไปตามหาความรักแต่ว่าเขาก็พอเข้าหลุดเข้าไปใน
อืม
เอ็ม วี เพลงนี้ก็จะให้เลือกว่าจะไปเลือกฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลือกว่าจะเป็นอะไรครับระหว่างสีนั้นสีนี้ซึ่งแต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันออกไปเรื่องราวกว่าที่คุณจะได้พบกับความรักของคุณนี่นะครับมันก็จะแตกต่างกันออกไปและที่สำคัญมีฉากมีซีนต่างๆเนี่ยมากถึงสามร้อยฉากเลยทีเดียวครับ
อืมคือแบบว่าเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกเพราะว่าตอนนี้คนเราแบบว่าฟังเฉยๆไม่ได้ละคือเป็นเดี๋ยวนี้คนก็จะ
ครับ ใช่
hyper ขึ้น
ใช่
สมมติดู เอ็ม วี ก็อาจจะเล่นนู่นเล่นนี่ไปแต่ว่าอันนี้คือเราแบบสมาธิจะอยู่กับเพลงเพราะเราต้องกดไปด้วยคือเราจะต้องได้เลือกพอเราได้เลือกปุ๊บเราอาจจะมีความรู้สึกแบบร่วมไปกับเพลงได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นไอเดียที่ดีนะคะก็เข้าไปดูกันอืม
ครับ ใช่ครับ นี่ นี่นะครับว่าคุณจะเลือกไปฝั่งไหนฝั่งนี้ก็จะไปเจอกับเอ่อพวกอันตรายต่างๆที่แตกต่างกันออกไปถือว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับวงนี้โอ้โหสุดยอด
อืม อืม ติดตามกันไปต่อไปอาจจะมีแบบหกมิติแปดร้อยมิติแบบเข้าไปเหมือนอยู่ในนั้นได้เลยอะไรเงี้ยตอนนี้เหมือนเหมือนก็เริ่มเริ่มมีเกมที่เป็นแบบนั้นอยู่อะไรเงี้ยเนาะ
โอ้โห ครับ ก็ไม่ต้องอะไรมากมายเนี่ยโคเพเขาชิงทำไปแล้ว ของไทยยังไม่มีใครทำนะ เอิร์ธพี่ว่านะ ซิงเกิลที่ สอง ของเอิร์ธเนี่ยนะครับทำเป็นแบบนี้เลย interactive ให้คนมีส่วนร่วม
ทำเป็น โฟร์ ดี เลยมีน้ำกระเด็น
โอ้โห
เข้ามาเดี๋ยวหนูขอหางบแป๊บ
ครับผม แต่ไม่คือวงต้องยอมรับนะว่าโคเพลเนี่ยเขาเป็นศิลปินยักษ์ใหญ่ที่มีง่บต่างๆ
ใช
ก็สามารถทำได้ คิดดูนะครับ เอ็ม วี หนึ่งเนี่ยมีฉากต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยมากถึง สามร้อย ฉาก โอ้โห งบเท่าไหร่อ่ะ
เออ
เท่ากับหนังเรื่องนึงหรือไม่ เอ็ม วี หนังสั้นเรื่องนึงเลยนะครับ
งบหนักอยู่ก็หนักอยู่เนาะอืมก็ก็ก็ดีชอบชอบก็นั่นแหละก็คืออยากจะถ้าใครยังไม่เคยฟังอัลบั้มนี้ก็ไปฟังนะว่าเป็นนักร้องเขาจะเหมือนอกหักนิดนึงอ่ะเขาจะเศร้าๆหน่อยก็ฟังก็จะรู้สึกแบบเออพี่เศร้าพี่เศร้าจริงอะไรเงี้ย
หนักอยู่ ครับ ใช่ครับ เออ ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ
ชอบค่ะ
โอเคครับ